สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาทำซุปดอกแคนะคะ ซุปดอกแคกินกับปลาทูทอดค่ะพี่น้อง ซุปของเฮานี่สิบ่ขั่วหอมกระเทียมบักพริกสดใส่นะคะ ถ้าเป็นจั่งหนึ่งก็เอิ้นว่าลาบดอกแค แล้วแต่สิเอิ้นนะคะพี่น้อง แต่เยาจะเรียกว่าซุปดอกแค มื้อนี้เยาต้มเอานะคะพี่น้องนะคะ ต้องการให้มันสุกเร็วค่ะ แต่ทางที่ดีค่ะพี่น้องต้องเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งมันค่อยสิเปื่อยแล้วก็บ่มีน้ำนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เกิดว่ามันหน่อยเยาก็เลยเอามาต้มค่ะ มีส่ำนี้นะคะพี่น้อง ส่วนผักค่ะก็จะมีต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ทั่วไปเครื่องปรุงลาบเนี่ยนะคะ เอาง่ายๆนะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็ทอดปลาทูนะคะ เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮา ซุปดอกแคแนะนำอยากให้เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บคือกันค่ะ แต่ว่ารสชาตินี่สิบ่ขมปานดอกแคป่านะคะพี่น้อง แต่ว่าอย่าบ่เอาเกสรออกนะคะ ไม่เอาเกสรอย่างนี้ค่ะ อย่าเอาต้มไปเลยค่ะ ก็จะมีความขมความเฟื่อนนิดๆ แต่ว่าแซ่บนะคะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งนะคะ เดี๋ยวเยาไปเอาสากก่อนพี่น้อง ผักอย่าใส่ผักแพวนำเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมบอกค่ะ ผักที่ปรุงด้วยลาบนี่อย่าใส่ผักแพวลงไปด้วยค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เฮาตำดอกแคนะคะพี่น้อง ให้เนียนเลยเด้อค่ะพี่น้อง ตำให้แบบว่าเป็นเนียนๆนะคะ ค่อยสิแซ่บ แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมักไผมักมันเนาะค่ะ บางคนเพิ่นอาจจะชอบแบบนี้นะคะพี่น้อง ก็แล้วแต่เฮาค่ะ นี่ค่ะ ดอกแคสดๆจากต้นนะคะพี่น้อง เอามาซุปหอมๆหวานๆค่ะ นี่ค่ะ ตำไปเลยค่ะ ผู้ใดบ่มักความขมของดอกแคค่ะพี่น้อง ก็เอาเกสรออก แต่ว่าย่อมแนะนำว่าบ่ต้องเอาออกก็ได้ เพราะมันสิบ่ขมเฟื่อนคือดอกแคป่านะคะ สิบ่เป็นจั่งซั้นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตตำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จนกว่าสิเนียน เดี๋ยวสิพามาปรุงอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ บางคนเพิ่นก็สิคั่วพริกสดเด้อค่ะ ที่เยาบอกตั้งต้นคลิปค่ะ แต่ว่าเยาบ่คั่วนะคะ เยาสิเอาพริกผงที่คั่วใหม่ๆใส่ลงไปหอมๆค่ะ เอาละค่ะ พี่น้อง เยาสิบอกว่าดอกแคนึ่งกับดอกแคต้มนี่ค่ะ สีสันสิต่างกันนะคะ ดอกแคนึ่งมันสิออกเป็นสีเหลืองไตนึ่งเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ดอกแคต้มนี่ค่ะ มันจะมีสีเขียวอ่อนๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มันสิต่างกันอยู่เนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเยาสิปรุงให้เบิ่งค่ะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ คั่วแล้วหั่นใหม่ๆค่ะ แล้วก็ปั่นด้วยค่ะพี่น้อง เพราะว่าตำบ่ไหวค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ พริกป่นก็คั่วใหม่ๆเต็มขวดจูโก้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาทัพพีหน่อยๆก่อน คั่วแล้วเรียบร้อยก็ปั่นเอาคือเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> ตามด้วยชูรสค่ะ บ่ต้องใส่หลายค่ะ ดอกแคจะมีความหวานค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปกะเอาค่ะพี่น้องนะคะ ตามด้วยน้ำปลา บางคนเพิ่นก็จะซุปใส่ปลาเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าของเย้ามีอยู่ค่ะ แต่ว่าปลานี่เย้าจะเอามาทอดกินกับนะคะ เย้าบ่ชอบแบบว่า บ่ว่าซุปหน่อไม้ บ่แม่นว่าซุปบักเขือ หรือว่าซุปจั่งซี้ค่ะ เย้าบ่มักใส่ปลาเลยค่ะ หรือว่าซุปขนุน ซุปบักหมี่ก็คือกันค่ะ เย้าก็บ่มักใส่ เอาละค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำต้มสุกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ซุปดอกแคนี่ค่ะ เย้าบ่แนะนำให้ใส่เปรี้ยวเลยค่ะพี่น้อง ไม่แนะนำให้ใส่เป็นพวกมะนาวอีหยัง มันบ่เข้ากันพี่น้องนะคะ หรือว่าเพื่อนๆชอบก็ลองใส่เบิ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่าเย้าว่ามันบ่แซ่บเลยล่ะ มันคือแบบว่าคือซุปบูดนะคะ ถ้าใส่เปรี้ยวๆลงไป อันนี้คือเมนูเพื่อสุขภาพอีหลีเด้อพี่น้อง ขออนุญาตชิมก่อนค่ะ โอเคเลยค่ะ มีขมอำลำนิดๆค่ะ เติมน้ำอีกหน่อยนึง พอใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อยนึงค่ะ หอมข้าวคั่วฮวนๆเลยค่ะ ปิดท้ายค่ะพี่น้องด้วยผักใส่ลาบใส่ลงไปนะคะ ผักแพวจะใส่ลงไปนำค่ะ ให้มีกลิ่นหอม มันก็เป็นผักแล้วล่ะค่ะ ดอกแค แต่ว่าเราใส่เพิ่มความหอมซื่อๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ซุปดอกแคนะคะ กินกับปลาทูนึ่งทอดค่ะ กับข้าวเหนียวห่อนๆนะคะ พี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวจะสแตงข้าวสู่กินจ้า แล้วล่ะค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง ซุปดอกแคค่ะ ดอกแคบ้านเรานี่แหละค่ะ พี่น้อง ขาวๆนะคะ ซุปใส่ข้าวคั่ว หัวหอม ใส่พริกป่นลงไปค่ะ พี่น้อง ใส่ผักหอมต่างๆ ก็จะมีผักแพวแบบนี้นะคะ พี่น้อง จะซอยใส่ลงไปนำค่ะ แล้วก็หอมแดงเนาะค่ะ ผักชีฝรั่งอะไรนี่นะคะ พี่น้อง ใส่คือเฮาปรุงลาบนะคะ บางคนเพิ่นเฮ็ดซุปเพิ่นก็สิตำบักพริกเนาะค่ะ คั่วบักพริกหัวหอมใส่ลงไปนำ แต่ว่าเย้าบ่มักแบบนั้นค่ะ เบิ่งเผินๆก็คือลาบดอกแคนี่แหละค่ะ พี่น้องนะคะ เราเรียกว่าซุปค่ะ กินกับปลาทูนึ่งทอดค่ะ พี่น้อง ปลาทูก็ทอดบ่เหลืองปานใดนะคะ เพราะว่าถ้าเหลืองแฮงก็สิแข็ง เดี๋ยวปลาแล้วสิกินบ่ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ ส่วนผักค่ะ ก็จะมียอดกระถินค่ะ ผักแพวค่ะ โหระพา แล้วก็ใบหอมค่ะ พี่น้อง เอามาม่วนกับซุปดอกแคนะคะ ไปกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนเอากระติกข้าวใหญ่มาค่ะ มากินซุปดอกแคเบิ่งค่ะพี่น้อง ได้กินแล้วสิติดใจเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บๆ จ้า